ออนไลน์บอกว่าเป็นพระเอกซีรีส์โลกแปดใบแต่เรายืนยันว่ามีมากกว่านั้น
เกินแปดแน่นอน ใช่ค่ะ
เอเล่าของเอก่อนเอไปคบไปรู้จักเขาเนี่ยเมื่อไหร่ยังไง
โอเคค่ะอันนี้คือหนูพูดได้แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวคือจะเกริ่นแบบรวดเร็วอะไรเลยเดี๋ยวพูดให้รวบไปเลยคือรู้จักใน
อ่ะได้เลย
Tinder และเป็นรูปเพื่อนของเขา
อืม
ตั้งเขาก็ตั้งชื่อย่อมาอักษรตัวหนึ่งซึ่งหนูไม่สามารถบอกได้เป็นตัวชื่อเขาตัวหนึ่ง
อืม
เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษชื่อเขาตัวหนึ่งอยู่ใน Tinder แล้วเจอแล้วเราก็นัดเจอกัน
เรียกว่าแอปหาคู่ก็ได้เรียกแอปหาคู่ก็ได้
อ่า
เดี๋ยวของพี่ปิวพี่ไลฟ์ TikTok
อืม
เรียกว่าอะไรนะคะ
แอปหาคู่แอปหาคู่
แอปหาคู่แอปหาคู่
แอปหาคู่
อ่า อ่ะต่อ
ใช่ใช่
เอเลี่ยงคำหน่อยนะเดี๋ยว TikTok มันปลิวค่ะ
แอปหาคู่แอปหนึ่ง
TikTok มันจะไม่ให้พูดชื่อแอปอื่นนะ
โอเคโอเคค่ะ แอปหาคู่แอปหนึ่งใช่
อ่าค่ะ
อืม
แล้วก็คุยกันมาคุยกันไปแล้วเขาก็นัดเจอกันด้วยกันไปกินเหล้ากินเบียร์ร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมา ก็นั่นแหละค่ะก็ตามนั้นเราก็รู้แล้วว่าจะมีเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วแต่ว่า เขาทำเราเพราะว่า เราอะหลับสนิท
อืม
แบบประมาณว่าหลับไม่รู้เรื่องเพราะว่าเราเป็นคนเมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
ประมาณ2 ปีที่แล้วค่ะ
2 ปีที่แล้วเราคบกับเขาแบบจริงจังปะ
ใช่ เขาวันที่เขาขอเป็นแฟนหนูแต่เขายังนัดคนอื่นมาหาเขาอยู่เลยค่ะแล้วเขาก็นอนอยู่ห้องหนูด้วยเขายังนัดคนอื่นมาที่ห้องหนูในวันที่เขาขอเป็นแฟนหนู
แสดงว่าเขาคบหนูเป็นแฟนกันถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะเขาขอคบหนูเพื่อปกปิดสิ่งที่หนูเจอมาตลอดซึ่งนั่นเป็นเรื่องผู้หญิงตลอดเลย
เออ
อืม
อ่ะวันแรกที่เจอกันแล้วบอกว่าไปเจอกันผ่านแอปเสร็จสรรพปุ๊บไปกินเหล้า ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
เสร็จ ไม่ค่ะ3 อาทิตย์ค่ะ3 อาทิตย์แล้วค่อยไปเจอกัน
3 อาทิตย์ อ่า เสร็จสรรพแล้วอย่างนั้นยังไงต่อครับ
ใช่แล้วเขาก็ โทรศัพท์ก็มีอะไรกันแต่ว่าตอนนั้นเมาแล้วไม่รู้ว่าเขา ทำเราโดยที่ไม่ใส่ถุงแล้วตื่นเช้ามาเราก็คุยว่าทำไมไม่ใส่เขาบอกว่า เขาไม่เสร็จถ้าทำแบบนั้น แล้วหนูก็เลยว่างั้นก็ต้องไปเคลียร์กันต้องไป แบบ
อืม
เหมือนตรวจอะ
อืมอืม
เขาก็ไม่ยอมแล้ว
เราก็กลัวถูกไหมเดี๋ยวนะหนูพาร์ทตรงนี้ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรหนูพาร์ทแบบเรื่องที่
ใช่แล้วหนูก็เลยบอกว่าขอ IG ไว้ ขอ ขอแอ
เออ
ปรุ้งแอปสีรุ้งแอปสีรุ้งไว้เขาก็บอกว่าให้ไม่ได้
อืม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 
อืม
ให้ไม่ได้เพราะว่า แบบแอป ไม่ได้เล่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคงสู้ผู้ติดตามฝั่งหนูไม่ไหวอะไรหนูก็ไม่รู้ว่าเขารู้ว่า แอปแอปรุ้งหนูคืออะไร
อืม
อ่า
หมายความว่าหมายถึงยังไงหมายถึงว่าเรา
ค่ะ
ก็มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นแค่เน็ตไอดอลค่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อหนูก็เป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่ง
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ใช่เขาจะชอบนัดพวกอินฟลูเอนเซอร์ดีกว่า
อ่า
อืม
คนที่มีชื่อเสียงหรือ
อ๋อ
อืม
คนที่จะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
ค่ะค่ะ
อืม แต่ตอนที่หนูเจอเขาอะหนูรู้ไหมว่าเขาคือดารา
ๆมีผู้ชายอะค่ะ ไม่รู้ค่ะเพราะเขาไม่ดัง
อุ้ยแรงมาก
อืม
ก็ไม่รู้ค่ะเพราะเขาไม่ได้เป็นแต่เรา
จริงเหรอเขาไม่ดังจริงเหรอ
เอาแล้วเขาไม่ได้แนะนำตัวเหรอ
สงสัยเขาเพราะว่าเขาหน้าตาค่อนข้างดีเขาไม่ดังจริง ค่ะ ในขั้นแรกนะคะ
ค่ะ
ช่องหลากสีมาก่อนแต่ก็ไม่ได้รู้จักชื่อเสียงรู้แค่ว่าเขาทำวีเนียร์ที่ฟันก็คือรู้แค่ว่าไม่ใช่คนปกติที่แบบเป็นคนธรรมดา
อืม
อ๋อหมายถึงว่าคนทำฟันแปะฟันอ่ะนะ
ใช่มันก็ต้องมีแบบเหมือนเป็นคนดังคนฮอตเพราะว่าด้วยความที่หน้าตาเขาก็เป็นไทยแท้
จริงเหรอถ้าพี่ไปทำที่แปะฟันนี่พี่จะกลายเป็นคนฮอตเลยไหมเนี่ย
แล้วไม่หรอกเขาไปกินข้าวกับเรา
อ่า
มื้อต่อมาวันต่อมาเขาไปกินข้าวกับเราแล้วเขาใส่หมวก
อืม
เขาเลือกที่จะใส่หมวกเพื่อที่จะปกปิดหน้าเขาหนูก็
อ๋อ
อืม
เริ่มสงสัยแล้ว
อืม
อ่า
ว่าเขาเป็นใครเพราะในรูปอ่ะมันเป็นรูปเพื่อนแล้วหันข้าง
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็บอกว่าเธอมาเจอเราตอนผอมอะไรประมาณนี้
อ
อืมหืมายความว่าเขาใช้คือรูปที่เขาใช้เขาใช้รูปคนอื่นเหรอ
ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาใช้รูปคนอื่นค่ะ
แล้วเขาก็อ้างว่าตอนนั้นเขาอ้วนตอนนี้เป็นรูปใหม่ก็ตัวใหม่เขาแล้ว
ใช่ตอนนี้เป็นตัวเขาตอนผอม
อืม
อ๋อเราเชื่อเขาไหมตอนนั้นอ่ะ
เราเชื่อค่ะเราเชื่อเพราะเราก็แบบเราคุยกับเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
ไปไหนมาไหนเราก็บอกกันตลอด feel แฟนเลยค่ะ
อืม
ระหว่างที่คบกัน 2ปีมันมีปัญหาอะไรบ้างที่เราคบเห็นบอกเรื่องผู้หญิงจะเยอะ
แต่แค่ไม่ได้เป็นแฟน คบกันปีกว่าค่ะ
คบกันปีกว่าเออ
ใช่มีปัญหา นัด นัดเจอนัดนั่นผู้หญิง
อืม
นัด
อืม
มารุเยเยมารุโกะผู้หญิง
มารุโกะเออมารุโกะก็ได้ครับ
ใช่
อืม
นัดมารุโกะผู้หญิงประมาณเท่าที่จับได้3 คนสวิงอีกหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็ในแชทไลน์อีกประมาณที่บล็อกหรือไฮแชทไว้ซ่อนแชทไว้ประมาณอีก10
เดี๋ยวนะ ระหว่างที่คุยกับเราปีกว่าๆเท่าที่เจอ
ใช่ แล้วบอกว่ามีเราตลอด
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขามีอะไรอะหมายถึงว่าเขามาเจอกันจริงๆอ่ะ
คือเขานัดแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรแต่เราไม่เชื่อ
อ๋อ
อืมเหมือนใน
คือ
ใช่คนนัดกันแล้วแบบเหมือนส่งรูปส่งอะไรไปให้
แชทมันชัดเจนถูกไหม อืมในแชทมันชัดเจนขนาดไหนอะที่เราเห็น
โอเคค่ะ พี่ถามมาเลยพี่ถามมาเลยค่ะพอดีตอนนี้หนูมีธุระต้องออกไปพี่ถามแบบ
อ่ะ หมายถึงว่าในแชทอะมันชัดเจนขนาดไหนที่เราถึงมั่นใจว่าเขามีการนัดแล้วก็ไปมารุโกะกันอะ
นี่มาเลยเดี๋ยวหนู ก็ประมาณว่าเคยสวิงไหมแล้วก็
อ๋อ
เพิ่มแล้วก็ส่ง location ให้แล้วก็ส่งรูปตัวเองให้แล้วก็ขอรูปหน้าอกผู้หญิงด้วยแล้วก็
อืม
มาบอกเราว่าผู้หญิงเคยไปมีเซ็กอะไรกับคนอื่นประมาณ38 คนแล้วจดชื่อไว้ซึ่งนั่นเราไม่อยากรับรู้แล้วก็เห็นไลน์ผู้หญิง
อืม
ที่คุยแชทกับเราในวันที่เราเป็นแฟนกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พอเป็นแฟน
หมายความว่าเขาคุยกับผู้หญิง38คนเหรอ
เออเรา หนูคิดว่ามันเกิน10แน่นอนเท่าที่หนูจับยังไม่ได้แต่ที่จับได้10ค่ะ
อืม อืม
แล้วที่หนูบอกเนี่ย38คนคืออะไร
หมายถึงฝั่งผู้หญิงเหรอหรือว่ายังไง
อ๋อไม่3 คน3 คนอ่ะในแอคหลุมแต่ประมาณ10 คนอยู่ในไลน์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่ 38
ใช่แบบเกิน 10
ว้าย อะไรเนี่ย
ว้ายถูกจำกัดอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะตกลงไปก่อน
เอ้ย
อ่ะอ่ะงั้นถามเรื่องข่มขู่ก็ได้
อยู่ในแอปเขียวแอปเขียว
ถามเรื่องข่มขู่
เรื่องของปู่โอเค
โอ้ยใช้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็มีเขาก็มีเจ๊คนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าหนูก็ไม่รู้จักเขาอ่ะก็เจ๊ feel เที่ยวโฮสเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเรื่องนี้พอก่อนพอก่อน
ใช่
TikTok พี่เตือนแล้วสุดท้ายเอาของเราเอาของเราเราถู
สุดท้ายเลยโอเค
นั่นแหละที่ถูก
กกระทำอะไรบ้างสิ่งที่เราเจออะ
อ่า อืม
เราเดือดร้อนจากคนเนี้ย
ตอนนี้เป็น ที่กลับมาเป็นซึมเศร้าแต่ก่อนหนูเป็นซึมเศร้าแล้วหายแล้วหนูกลับมาเป็นซึมเศร้าเพราะเขาเท่าที่หนูจับได้ก็คือวีรกรรมที่เขาทำไว้คือเวลาทะเลาะกันหนูชอบออกไปนอนโรงแรมแล้วเขาปั๊มกุญแจหนูไว้ เพื่อที่จะเข้าห้องหนู
อืม
อืม
แล้วไปนอนรอ
อ่ะสุดไม่เป็นไรสุดท้าย
และอีกอย่าง
อ่ะยังไงอีกสุด
วีรกรรมก็คือ เขาไม่ได้มีอะไรกับเราแค่คนเดียวเขามีคนอื่นตลอดเวลาที่คบกันโอเคค่ะ
อ่ะพอแล้ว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  TikTok พี่มัน I love TikTok นะ I love TikTok นะสุดท้ายเราอยากจะบอกอะไรกับเรื่องนี้บ้างที่แบบมันมีผู้หญิงเอาออกมาพูดแล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องราวมันถูกแชร์ต่ออะไรเงี้ย
โอเคค่ะ ก็อยากบอกว่า เวรกรรมมันมีจริงนะคะก็อย่าชะล่าใจเพราะว่าผู้หญิงก็สู้เหมือนกัน
อืม
แบบ ผู้หญิงก็ไม่ได้เสียเปรียบอย่างเดียว
อืม
ผู้หญิงก็สามารถเอาเปรียบได้เหมือนกัน ผู้หญิงก็สามารถสู้ได้เหมือนกัน
อืม เขาหวังเงินเราไหม
หวังค่ะ
อืมเสียไปเท่าไหร่
เราจ่ายให้ไหมเราจ่ายไหม
เออ เราคือซื้อให้แค่ของขวัญวันเกิดคือเป็นน้ำหอมแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง
อืม
โอเค
ซื้อให้สองแบรนด์
อืม
เป็นสองขวดคือใน
อืม
วันเกิดเขาแล้วเขาก็คงคิดว่าเรามีเงินเขาคิดว่าเรามีผลประโยชน์เพราะเขาจะพบแค่ผลประโยชน์
อืมแล้วเราเสียไปทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่เราเคยนับไหม
ไม่ได้นับค่ะไม่รู้เลยค่ะโอเค
เลิกขาดกับเขาไปเมื่อไหร่อะครับเลิกขาดอะ
โอเคเป็น อะไรนะคะ
เลิกขาดกับเขาไปเมื่อไหร่
โอ้โหนานมากแล้วค่ะตีไป2 ปีกว่าได้เลยค่ะ
อืมโอเคโอเคประมาณ
อืม
โอเค
นี้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวหนูไปต้องไปแล้ว
เดี๋ยวไว้ยังไงพี่มีข้อมูลอะไรพี่ติดต่อหาเพิ่มเติมวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อืม
ไม่นะ ไม่นะ TikTok TikTok I love TikTok อย่าเพิ่ง
I love TikTok ก่อน I love TikTok ก่อน
ไปนะคนดูอย่าเพิ่งออกไปนะ
จริงๆอ่ะมันมีข้อมูลมากกว่านั้นที่ก็เหมือนไม่สามารถจะพูดได้เนาะเพราะว่าตัวของน้องเอเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้ ที่พี่บีได้คุยก่อนที่จะดิวเข้ามาเอาที่พอพูดได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเข้าพูดต่อ
อ่า ใช่ใช่
เมื่อกี้คนดูเนี่ยเกือบหมื่นแล้ว
ใช่
พอถูกขึ้นปุ๊บ
เนี่ยเขาช่วยกันใหญ่เลยเห็นปะ
ปับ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  เลย I love TikTok I love TikTok นะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
I love TikTok อะ
โดนจำกัดคนค่ะทุกคนยังดูอยู่ไหมครับถ้าออกไปมันจะกลับเข้ามาได้ไหม
อืมไม่ได้แล้วนะ
มัน search หาได้ไหมมัน search หาได้อยู่ไหม
มันเหมือนมันไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องอยู่
ใช่ไหมอย่าเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปนะ I love TikTok
อืม
TikTok จ๋ากลับมาแล้วโดนข้อจำกัดเท่าไหร่กี่วันกี่เดือนกี่ปีเนี่ย
อืม ไม่มัน10 นาทีปะน่าจะ 10 นาทีไหม
ใช่หรอ
ไม่แน่ใจ
อืมขอคนที่ถือการแนะนำการถูกจำกัดในการหา อะไรครับเนี่ย ผมนี่งงเลยครับ
อืม
ผมงงจริงๆครับ
ก็เลยบอกว่าให้พิมพ์มา ว่าอะไรยังไง
พี่ลองโทรพี่เขาเหมือนเขาโทรหาพี่เมื่อกี้เนี่ย
แต่เรายัง ใช่ คนนั้นใช่ไหม
คนเนี้ยเขาโทรหาพี่
คนนี้ก็โทรแต่คนนู้นคนที่โทรหาแกก็โทรหาเหมือนกัน
ใช่ใช่เขาโทรหาพี่ไงพ
อืม
ี่ลองโทรคุยกับเขาไหมว่าคืออะไรก็บอกว่าแหล่งข่าวโทรมานะฮะโอ้แต่สุ่มเสี่ยงจังเลยเรื่องนี้ทำไมมันโหดอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจผมไม่คิดว่าเขาจะ
อ่า อืม อืม
โอ้ my god ยังดูอยู่ครับยังดูอยู่ครับ
อืมอืมอืม
เรื่องอะไรนี่เพิ่งมาอ่ะ เล่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วกันเมื่อ
เดี๋ยวไปโทรหาก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวพี่บีลองโทรก่อนก็ได้ เมื่อกี้แหล่งข่าวโทรเข้ามาระหว่างที่ผมกำลังคุยกับน้องเมื่อกี้อยู่เขาบอกตั้งแล้วผมตั้งค่าไป18บวกไปแล้วนะ นี่ยังอ่อนไหวอีกเหรอ คือเมื่อกี้เนี้ยผมมาคุยเรื่องของพระเอกซีรีส์ชื่อน้องจันนะฮะ เป็นนามสมมุติชื่อจันเพราะว่าเพจเนี่ยเขาใช้ว่าจัน เราเขาบอกให้เตรียมช่องสำรองเอาไว้เลย คุณพุทธมี3ช่อง ไม่เอาดิผมเปิดช่องนี้ช่องเดียวมาตั้งนานแล้วนะอย่านะขอร้อง เนี่ยเดี๋ยวกลับไปนั่งไลฟ์ร้องเพลงแล้วไม่ไลฟ์แล้วเล่าข่าว <laughs> มันอ่อนไหวเหลือเกิน I love TikTok I love TikTok กดแชร์ให้หน่อยนะกดหัวใจให้หน่อยนะกดเคาะหัวใจไปเรื่อยๆให้หน่อยได้ไหม วันเนี้ยเขาบอกว่าอะไรนะ ไม่เช็คนี่นะเผื่อไว้ยื่นคำอุทธรณ์ จาก 6,500 เหลือ 6,000 ใช่เมื่อกี้ 9,000 เลยอะ 9,900 เลยนะ 6,000 6,000 แล้ว เดี๋ยวมันจะหล่นไปเรื่อยๆอ่ะผมเคยเจอครั้งหนึ่งตื่นเต้นเลยอ่ะ คืออย่างนี้มันมี เพจหนึ่งเจ๊มอยเขามาลงเอาไว้บอกว่าเนี่ยเขาอ่ะในบ้านฟ้านะเขาบอกว่ามันไปมีเรื่องผู้หญิงคนนึงออกมาเรื่องราวจริงๆเขาลงไว้ใน TikTok แหละเขาบอกอย่างนี้ TikTok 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 นะ บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงมาเปิดเรื่องราวว่าเขาไปจับได้ว่าพระเอกซีรีส์คนนี้เหมือนคบกับเขาแล้วก็ไปดันมีคนอื่นพอมีคนอื่นเสร็จเขาเอาเรื่องมาโพสต์พอโพสต์เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่ามันวงกว้างขึ้นมีอีก 7-8 คนโผล่ขึ้นมาปรากฏเมื่อกี้คุยกับน้องอีกคนหนึ่งชื่อว่าน้องเอน้องเอเนี่ยคบกับเขาอยู่ปีกว่าๆเอบอกว่าคุยกับเขาแล้วเขามีพฤติกรรมคือ เหมือน หาคนอื่นไปเรื่อยๆอ่ะในระหว่างที่คบนะแล้วขอเป็นแฟนด้วย กลายเป็นว่าตัวเขาเองก็เลยบอกว่าเขาก็เหมือนแบบ เขาก็รับไม่ได้อ่ะพอเขาเห็นเรื่องนี้ถูกแชร์ออกมาเขาก็เลยอยากจะเอาออกมาพูดในมุมมองของผู้หญิงคนนึงว่าเวรกรรมมันมีจริง ยังไงเอ่ย
ก็คือมีการอัปเดตมาเห็นว่าตอนเนี้ย
น้องแก้มเมื่อกี้น้องแก้ม
อ๋อไม่ใช่สิ
ไม่ใช่เหรอ คนอื่นเหรอ
คนอื่น
เอาเหรอคนอื่นเอาพูดขอ
<laughs> คือไม่
sorry อ๋อคนอื่น
คนอื่น
ดูหน้าทีมงานทักมาทีมงานทักมา
ใช่แต่น้องแก้มยังไม่ได้คุยเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อน้องแก้มยังไม่ได้คุย
คือเบื้องต้นเนี่ยทีมงานของเราเนี่ยได้คุยกับทางต้นสังกัด ของ
พูดได้
น้องจันคนนี้ก็คือทางต้นสังกัดเขาบอกแล้วว่าพูดได้แต่เราไม่ได้บอกว่าต้นสังกัดไหนนะเขาบอกว่าต้นสังกัดของจันเนี่ยบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนอย่างก่อนหน้านี้เหมือนมันจะมีข้อมูลในลักษณะที่ว่าผู้เสียหายบอกว่าได้แจ้งไปทางต้นสังกัดแล้วแต่ว่าเหมือนทางต้นสังกัด
น้องจัน อ๋อ
นิ่งนอนใจหรืออะไรต่างๆเขาก็ยืนยันว่ามันไม่มีข้อมูลไปถึงต้นสังกัดแต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบรายละเอียดและเตรียมจะออกเป็นแถลงการออกมา
อืม อ๋อ ก็น่าจะเหมือนกับเคสก่อนหน้านี้ถูกไหม
ใช
เนี่ยคน่ดูบอก 5,800 แล้วมันร่วงนะตอนนี้มันร่วงนี่เหลือ 5,700 แล้วอะ
อืม งั้นเดี๋ยวไปโทรหาน้องไอ้นี่ก่อน
โทรใครไม่ต้องโทรแล้ว
เขาคุยไหม
ใครเอ่ย แล้วเสียงได้ไหมได้เสียงไหม นี่ผมก็คุยกับตรงนี้แหละนะ ลดลงอ่ะมันลดลงเรื่อยๆอ่ะถ้าลดลงไม่คุยนะบอกก่อนลดลงผมไม่คุยแล้วนะ
ใช่ใช่ อืม
งอน
เข้ามาหน่อยเนี่ยคนดูสายช่วยกัน I love TikTok I love TikTok อ่ะต้องทำยังไงคะทุกคน อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เอาตรงๆมา จะเล่าเรื่องอะไรก่อน
อืม
TikTok ต้องการให้ผมเล่าเรื่องอะไรครับคุณถึงจะไม่ปิดกั้น
อืม
มันบอกถูกปิดกั้นการมองเห็นคนละคนจ้ามันมี2คนนะคนดูไม่เป็นไร
อืมอืม ไม่ใช่อันนั้นนะ
อยากจะให้ลดคนลดก็ลดไปเลยจะเล่า
อืมไม่ใช่อันนั้นนะไม่ใช่ที่ เอาพอแล้วคนนี้จะโทรมาอีก
ขอไอ้นี่หน่อยขอเสียงหน่อยเดี๋ยวเปิดเสียงให้ก่อนจะจบ
เสียงอะไรจ๊ะ
เสียงที่บีบแล้วอะ
อ๋อที่โอ๊ตโอ๊ตอันนี้บีบแล้วจะบีบแล้วนะ
ใช่ใช่เอาเสียงที่บีบแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวไปฟังก่อน
ก็คือว่าเฮ้ย แต่ละอันเมื่อกี้เจอเขาพูดไปโอ้ตายผมเบรกไม่ทันด้วย <coughs> ร้องเพลงก็บอกให้ร้องเพลง 5,500 5,600
ไม่บีบนะโอ๊ตโอ๊ตบีบ บีบแล้วเหรอ
อ่ะโอ้ เขาบอกอะไรนะประเด็นข่าวสังคมน่าจะปล่อยคนวิพากษ์วิจารณ์เหรอน่าจะปล่อยผ่านบ้างนะคะ TikTok ใช่ TikTok น่าจะปล่อยผ่านบ้างนะเป็นประเด็นสังคมงั้นเราจะพูดอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ยคนลดใหญ่เลยเมื่อกี้คนจะหมื่นอยู่แล้ว เขาบอกร้องเพลงสักเพลง จะร้องเพลงอะไรอ่ะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok ครบ10นาทีก็จะเหมือนเดิมหมายถึงยังไงครับก็จะกลับมาเหมือนเดิมเหรอแต่รอบนี้มันไม่ขึ้นเวลานะมันบอกว่า มันไม่ขึ้นเวลามันปกติเลยอะ มันแบบว่า ปกติมันจะขึ้นว่าปิดกั้นกี่นาทีใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือปกติมากๆอ่ะผมเล่าต่อเมื่อกี้นี้ใครสงสัยอะไรพิมพ์มานะเดี๋ยวผมอ่านไปเรื่อยๆนะ
มีคนดู
มีคนดู10นาทีจะเลิกเตือน
เออเขาบอกว่าให้ร้องเพลงไปก่อน
ร้องเพลงเหรอจริงเหรอเล่านิทานเหรอ
ไม่แน่ใจ
คุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่านิทานให้ฟังเหรอ เบี่ยงเบน TikTok เหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้บีบเสียง
ยังไม่บีบเสียงอีกเหรอเอาแกเนี่ยเอา
ใช่ใช่
เกือบแล้วดีเนี่ยคุณชมพูนุชอยู่ คนดูกดเคาะใจก่อนนะเดี๋ยวให้มันเลิกปิดกั้นก่อนนะ
อืม
เขาบอกว่ามีแอปแดงสำรองไว้หรือยังเนี่ย หลังจาก TikTok คุณน่ะคุณทำแบบทำกับคุณพุทธนะคุณพุทธไปเปิดทุกช่องเลยตอนนี้ ทุกที่เลยเมื่อก่อนนี้ I love TikTok อยู่ TikTok เดียว ตอนนี้เรามีหลายอันเลยฮะ เคาะใจไม่ได้เหรอเคาะใจก็ไม่ได้เหรอ คนดูเคาะใจไม่ได้ไหมนี่มันเคาะใจขึ้นนะมีคนเคาะใจอยู่เนี่ย
อืม
เคาะใจได้คุณคนดูผมขอเคาะใจหน่อย จะครบ10นาทีหรือยัง
ลอง search เดี๋ยวมันขึ้นด้วย
เคาะใจไหมพี่บินไว้หน่อยขึ้นไหม
มันจะ search เจอหรือเปล่า
ผมเครียด
เอ้ยก็เจออยู่นะแต่ต้อง search ป่ะหรือมัน เนี่ย
ขึ้นไหม
นี่ไงมันขึ้นอยู่นะ
ก็ขึ้นอยู่เคาะใจได้ไหม
เนี่ย
ก็ขอได้อยู่คนดูไหนเคาะใจให้ผมหน่อยก็ยังขึ้นอยู่นะครับเคาะใจได้อยู่โอ้ขอบคุณมากนะครับ โอ้ตาย
ฉันเนี่ยนั่งเคาะอยู่เนี่ย
ผมมาเครียด คนดูเคาะใจให้ผมหน่อยนะ เขาจะเข้าใจนะ
อืม ให้บีเต้นเหรอ
ให้บีเต้น
น่าจะปิวนะคะ
ครั้งก่อนกินน้ำมันก็เตือน คุณพุทธทำอะไรนะพูดอยู่อยู่ดีมันตัดขอบคุณนะขอบคุณ
อืม
TikTok ที่ยังไม่ตัดเลยนะ บอกเมื่อกี้มันบอกว่าเราพูดเรื่องเกี่ยวกับเพศอะไรเงี้ย
ใจเย็นๆนะคะทุกคน เอออาจจะเป็นไปได้
แล้วเราจะพูดอะไรอ่ะเราจะพูดยังไงเมื่อกี้ไม่มีอะไร
ก็คือมันต้องเลี่ยงๆใช่ไหมคะทุกคนต้องเลี่ยงๆมารุโกะใช่
มารุโกะนะเราบอกว่ามารุโกะ
มารุโกะ
เล่าเฉยๆ
เล่าให้เป็นนิทานบางคนบอกว่าให้เล่าให้เป็นนิทานไปเลยเดี๋ยวจะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะทุกคน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอเค เล่าเป็นแบบนิทาน คุณผู้ชมฮะ เมื่อกี้นี้เราได้คุยกับน้องเอไปเป็น น้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งบอกว่าเขาเองเนี่ยระหว่างที่คบกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ดันไปจับได้ว่าเหมือนทำนองว่าไปคุยกับอีกหลากหลายคนเรื่องนี้เอาจบไปก่อนแล้วกันเพราะน้องเขาสุ่มเสี่ยงมากๆมันมีเรื่องพฤติกรรมต่างๆซึ่งอันนี้เราบอกว่าผิดไม่ผิดมันเป็นเรื่องราวของคนสองคนเนาะแต่ถ้ามันมีการแบบอ่ะศีลธรรมอันดีของประเทศศีลธรรมอันดีของสังคมเนี่ยการคบซ้อนการมีหลายๆคนอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม อืม ค่ะ
คนบอกโลก8ใบเหรอใช่ผมกำลังเล่าเรื่องโลก8ใบแต่
อืม
น้องคนเมื่อกี้เนี้ยน่าจะเข้ากันมาไม่ทันคนหลังๆเมื่อกี้เนี้ยผมได้คุยไปเขาบอกเป็นโลกใบที่เท่าไหร่นะ ใบที่มีมากกว่า10
โอ้โห เขาเขาเจอเป็น10 ใช่
เขาเจอเฉพาะตัวเขาคือ10ยังไม่รวมกับคนที่เขาไม่เจอก็คือถ้ารวมตรงเนี้ย8แล้วเขาเจอ10มันอาจจะมีถึง20โลกหรือเปล่าอันนี้เขาไม่รู้นะ
อืม
แต่เขากำลังเล่าให้เราฟังแบบนั้นคุณผู้ชมฮะแล้วมันมีว้าวเนี่ย วันนี้เลิกงามยามไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ
ดูดิพอเราไลฟ์อะข้างหลังโล่งเลยอะ
ไม่เป็นไรอะเราผมอะผมไม่เป็นไรผมมีคนดูก็พอแล้วคนดูอยู่กับผมก็พอทีมงานไม่อยู่กับผมอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันนะ คนดูคนทีมงานกลับบ้านกันหมดแล้วทีมงานพอคุณพุทธไม่มานะกลับบ้านกันหมดเลยเนี่ยนี่คือความจริงฮะความจริงที่มันชอกช้ำส่วนไอซ์เนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ไอซ์ก็ยังไม่ไปไหนนะนี่เริ่มบ่นแล้วผมบ่นเองนะฝากกดแชร์หน่อยแล้วกันนะกดอะไรก็ได้ให้มันขึ้นน่ะ refresh หรือยังคะคืออะไรอะไม่เข้าใจ มันขึ้น refresh หรือยังหมายถึงอะไรครับ นี่บอกไลฟ์ปัจจุบันเป็นอย่างนี้เลยขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมันไม่บอกกี่นาทีด้วยนะมันขึ้นแบบเนี้ยหรือผมต้องลง
อืม อืม ถูกจำกัดสิทธิ์เหรอ
เนี่ย เห็นปะ
สร้างช่องสำรองไว้ยัง
อุ้ย ไม่เล่าแล้วเล่าต่อไหมอยากดูอยู่ไหม 4,900 อ่ะคนดูน้อยลงน้อยลงอ่ะ
อืม
ลงแล้วขึ้นใหม่เขาบอกให้ลงแล้วขึ้นใหม่
หรอแล้วมันขึ้นใหม่ได้ไหมอะคะถ้าลงแล้วมันขึ้นใหม่ได้ใช่ไหม
คืนวันอาทิตย์ด้วยหรือเปล่าเขานอนกันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันขึ้นไปเกือบหมื่นแล้วครับ
มันไม่ เขาอ๋อเขาบอกว่าลงแล้วเข้าใหม่ส่วนใหญ่บอกแบบนั้นนะ
ลงก่อนแล้วขึ้นใหม่
งั้นลงใหม่ลงนะ
แล้วผมลงนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดเสียงให้ฟังว่า
ลง
เสียงของผู้หญิงอีกโลกใบหนึ่งซึ่งคนเนี้ยเขามีเด็กแล้วเขาต้องตัดสินใจ
อืม
ใช้คำว่าไงอะตัดสินใจให้มันหายไปจากท้อง
อืม
แบบนี้
หลุด
ไม่
เอาไม่ได้เหรอ
ได้อีกเมื่อวานก็ไม่ได้ให้มันหายไปจากท้องผมพูดแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวผมกลับมาขึ้นไลฟ์ใหม่อีกรอบนึงโอ้เข้าใจถึงล้านแล้วอะไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวขึ้นใหม่ เขาบอกคนดูอยู่แต่ไม่ขึ้น ดิ่งลงใช่คนดูมันดิ่งลงผมจะลองขึ้นใหม่นะไม่เป็นไร นะ
เข้ามาใหม่นะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวผมจะมาเปิดเสียงให้ฟังว่าคนที่ ท้องนี่พูดเลย เขาว่าไงบ้าง แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมา